อ่ะสวัสดีครับ หลังล่าสุดที่เกมแบบ Anime Fighter ปิดไปอย่างยาวนานนะครับ ตอนนี้นะครับผมได้มีทำการแจกลิงก์เกมนะครับผมอ่ะเข้ามานะครับ พอเข้าเกมมาเนี่ยก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับผมอ่ะมีเวลาบอกอยู่นะครับผมซึ่งถ้าคิดในเวลาแล้วเนี่ยก็จะมาวันจันทร์นะครับผมตอนตีสามนั่นเองนะครับผมอ่าซึ่งเดี๋ยวเราพาไปดูใน Discord หน่อยว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นตรงแจ้งประกาศนะครับเนี่ยก็คือลิงก์นี้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่แปะไว้ให้นะเผื่อใครอยากจะเข้าไปดูนะครับผมอ่ะก็จะเป็นรูปหน้าเกมแบบอะไรๆเนี่ยนะครับพอเข้าเกมมาก็จะเป็นแบบ Anime Fighter เลย แล้วก็จะเป็นช่องคุยนะครับเนี่ยเขาก็พิมพ์มาก่อนนะประมาณนี้นะครับผมอ่ะพิมพ์มาหลังสินี่ประมาณนี้นะครับอะไรนะครับตอนนี้ก็คืออะไรครับตอนนี้ก็ยังงงอยู่ว่ามันคืออะไรนะแต่พี่คิดว่าน่าจะเป็นการเปิดเกมนะครับผมอ่าหรือหรือ หรือหรือจะเป็นเอ่ออีกหกสิบเก้าชั่วโมงที่จะปิดเกมถาวร <laughs> อันนี้ก็รอดูกันอีกทีนะครับเพราะว่าส่วนที่เหลือเนี่ยยังเป็นแบบของเก่าหมดเลยนะครับผมเพราะเขาไม่ได้แก้เลยเลยนะอันนี้ก็รอดูกันนะครับว่าจะเป็นไงกันในอนาคตคลิปนี้ประมาณนี้ละกันนะครับมาแจ้งข่าวสารให้ทุกท่านได้ฟังนั่นเองไปละบายครับผม